สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกและพรานต้นนะครับ วันนี้มาแต่เช้าหน้าไม่ได้ล้างเลยนะครับ พรานต้นบอกว่าเราต้องมาเอาผึ้งรอบสองแล้วนะครับ ผมนี่จนลืมไปแล้วพี่น้อง <laughs> จำไม่ได้ด้วยว่ามีผึ้งกี่รังนะครับ แต่พรานต้นจำได้เดี๋ยวเราไปดูรังแรกก่อน รังต่ำๆนะครับ โอ้นุ่นกำลังทำครบมา รังนี้ก็มาตัดไว้ ไม่รู้ว่ากี่วันนะครับผมไม่ได้นับมีแต่พรานต้นนับ เดี๋ยวเข้าไปดูอยู่ในป่านี้เลยนะครับ รังต่ำๆที่มันลนแล้วมันไม่หนีนะครับก็ ดีอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับสำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ พรานต้นก็ TikTok ไปตอนนี้เหนื่อย ฉีดวัคซีนมาอาการไม่เหมือนเดิมเลยครับ เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยไหม ไป มาเดินจะถึงแล้วพี่น้อง มาดูว่า ผึ้งจะเหลือไหมทางไหนครับ นู้นเหรอครับ นู่นครับจำทางก็ไม่ได้ โอ้ โอ้ยาปักหำเว้ย มาลุ้นกัน ผึ้งเหลือหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะตี3รังรวดไปเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันเหลือนะครับ นู่นครับรีบมาก ไม่รู้ว่าเหลือไหม ทรงเป็นแปลนเท่าไหร่ บเลีย เอาตี ทางใหญ่บ่ โอ้ คักอยู่คักอยู่
โอ้ตัดไว้ใหม่จังไว้นะ
เหลืออยู่พี่น้อง โอ้บอกหากินเลยไหม
ไปใกล้ยังหนู ฮะ
ฮะ
ไปใกล้ยังหนู
เป็นหยัง
ตอนนี้
โอ้ยาบยาบเลยว่ะ ก็เหลืออยู่นะครับรังแรกนะครับจัดไปพี่น้อง มัดครบก่อน มาครับพี่น้องครับ ลนผึ้งกัน มาลุ้นว่า คบจะติดไหม โอ้โห เดี๋ยว นี่ครับยังไม่โดนควันนะครับ โอ้
เอาเลย
ผมถือให้ครับ
โอเคผมถ่ายรูปทางไว้ก่อน
เอา
โอ้ของครับ
ควันกุบยาบๆเลยพี่น้อง
โอ้เสี
วุ่นนะ มันขู่แล้วนะครับ
ยงคำราม โอเค
ขู่เป็นงูเลยนะครับ
โอ้โหผมก็ติดดีทีนี้
อ๋อคักๆเลยวะ
ไปเอา
ผึ้งบ่ค่อยแตกนะครับหนาวนะครับ
โอ้เอามาดูว่า
<laughs>
โอ้ โห มีน้ำหมดเลย ว้ายหิว
อ๋อผึ้งน้อยน่ารักนะครับ
โอ้ย
มีน้ำหน่อยหนึ่ง
มันจะสมควรเลย
โอ้รอบนี้อาจจะ เอาเบิดด้วยพี่น้อง <laughs> หรือว่าสีเหลือครับต้นครับ
เรียกก็ดี
เหลือก็เหลือ
แค่งอยหนึ่ง
โอเคกะ
เดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปก่อน
โอเค งามนะครับงาม จัดว่างามเลยครับผึ้งนะครับ
โอเคครับ กดได้กดได้จริงมัน
กดแล้วครับ อู้งามด้วยครับงาม
โอ้เหลือไว้มันก็ดี กำกันหน่อย
โอ้รอบนี้ถือว่าคักเลยนะครับพี่น้องครับ รอบสองครับบักใหญ่เลย รอบนั้น
บ่งาม
บ่งามเลยนะครับรอบนี้คุ้มเลยครับ เยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวตัดกันนะครับเราจะได้ไปต่ออีก2รังนะครับถ้ามันเหลือโก้ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัดนะครับโก้ นี่นะครับ มันยัง
ตอน
โอ้ คัก สุดยอดแกมแก้ว
กดเลยที่เลย
หมดแล้วครับอ่ะ
ก็รอบสองครับ สวยงามเหมือนเดิม นี่เราก็ไปทำขี้ผึ้งนะครับ
ผึ้งก็จะว่ามาแล้วมาอีกเนาะสูจี <laughs> ตามชิ้นเนาะ
เมียนครับ หนีไปใส่กะ บ่รอดพอดีผึ้งอีวาเนาะ ก็ตัวขาวๆอ่อนๆเหมือนเดิมครับ ว้ายโอ้ยงามครับ
งามคักๆนะครับ
ปิ้งนี่โอ้เสียบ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  อย่าลืมเด้อมีด <laughs> มักเสียบ
มันเฮ็ดทางใหม่แล้วดิเนี่ย
นะเฮ็ดไว้ได้ล่ะ
ใส่ถุงสะอาดเนาะครับ ไปสนใจก็สั่งได้เด้อครับ
ครับ Facebook พันต้นครับ
จัดไปเลยครับ ส่งทางไกลบ่ได้เนาะครับ
นี่นะครับ
ส่งได้นี่คือสิบ่เหลือนะครับนี่ครับใส่ถุงสะอาด ปังกวน
มาเติมควันอีกที
เติมควันดิครับ
<laughs> แม่น
ควันบ่พอดิ
เติมควันวะ ตัดน้ำฮอดบ่ล่ะ
วนเอาคือเก่าเลยครับ เหลือไว้สำใดเนาะพันต้นหอ
ส่ำฝ่ามือนี่นะ
เดี๋ยว
ส่ำเฮาเหลือ เหลือหลายก็บ่ดีเหลือน้อยก็บ่ดี
<laughs> เหลือหลายก็บ่ดีเหลือน้อยก็บ่ดีนั่นวะ ที่สอนกินบ่ครับ
ซิมเบิ่งจักหน่อย แซ่บบ่ ก็ อันที่สองครับ
ขมปิด
ก็จังมันบูดเนาะ
จะเป็นอย่างนั้นเลย
ที่สอนบูดจริง
<laughs> ขึ้นไปได้ทีละชิ้นที่สองนะครับสวยงามนะครับ ควันเขานี่ก็ดับดีด้วยเลย มันเป็นแนวใดนี่
ใบอ้อยบ่แห้งเด้ครับ
บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้องเด้อ ใดก็ว่าแต่ลีลานะครับ พอตัดเอาบุ๊บบุ๊บบุ๊บเดี๋ยวว่าสิว่าฟ้าวไปยังซั่นว่า
ถ้ารีบ ถ้ารีบเราก็นาทีเดียวนะครับ เสร็จ มันก็บ่ได้คลิปแล้วนะครับ
จากสิเอาใจแบบใดนะครับ บ่เหลือไว้สำนิดดิ
แล้วแต่อ้าย จังว่าจั่งใดก็ได้หมด
น้ำก็ได้น้อยคือเก่านะครับ
เกสรกันน้อยเดียว
แค่บ่มีไหม ทางนี้เด้อ
ฮอดบ่ล่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs> มี
เฮาเหลือสำนี้เนาะ
ครับ
เอานี่ดิมันพอได้อยู่ดิ
แม่น ได้ครับ เอาโลดอ้ายจัดการโลด
หรือว่าสิเหลือ
แล้วแต่ น้ำพอมีบ่นะ เนี่ยเราเหลือไว้ส่ำนี้เลย เนี่ยมันอยู่ให้เราบ่เนี่ย
อยู่
เนี่ยตอนเนี้ย
อยู่
เนี่ย <laughs> เหยียบตอดมือเห็นบ่
มือไปปัดผึ้งต่ออีก พานต้นบอกว่าเอาตรงนี้อีกเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ถ้าบ่เหลือก็ให้มันไปขยายพันธุ์นะครับ
เอา
เนี่ย
เนี่ย พอ50 บาทบ่เนี่ย
พอครับ100 <laughs> เอาไปปิ้งกินก็ได้กันบ่พอ
เอามาเนี่ยมาโหนมาเนี่ย
ไปโหนเลย
จุดก่อนจุดก่อน อันนี้เขาสีเหลือไว้นะครับอยู่บ่อยู่ก็บ่เป็นหยังนะครับ
ไว้มันไปแพร่พันธุ์
บางคนบอกว่าโอ้เหลือแค่นี้เจ้าอย่าเหลือเถอะสำหรับ
เหลือไว้เขากินนำ
<laughs> เผื่อมันบ่อยู่นะครับ ก็ต้องแบบนี้เลยนะครับ
เขาเฮ็ดมาหลายครั้งแล้วมันต้องอยู่
แต่เหลือซ้ำนี้ก็อยู่นะครับ ถ้ามันสิอยู่นะครับ
แล้วแต่รังนะครับ
ระวังไปเหยียบผึ้งทางหลังเด้อ
เสร็จแล้ว โอ้
เอา
ว้า
ไว้ดีๆ เตรียมถุงก่อน
โอ้น้ำไหลเด้อเนาะ <laughs> น้ำคือทรงไหล
ว่าบ่มีก็ได้นะครับ พอได้แถม โอเคครับพี่น้องครับนี่นะครับอันนี้บ่เอาเลยครับอยู่บ่อยู่ก็
รอ ครับรอดูรอบสามครับ
บ่เป็นหยัง คอยรอลุ้นกัน รอลุ้นครับไปเอาไปต่อหางสองถ้ามันเหลือโกโก้ ไปพี่น้องไปลุยรังสองนะครับ มาลุ้นว่ามันจะเหลือบ่หอยแฟน ใช่หรอพันต้น
โอ้โห
พูดเลย นี่ยังเนี่ย
โอ้แมนตีนห้อยผมนี้ มาที่เสียก็ตีนห้อยอยู่ครับ
<laughs> มันขอเอาไปแล้วตี
โอ้มันดี
เรียบร้อย ผมว่าแล้วขอเอาแท้ๆ
มันดี นี่ยิ้มเหรอ
อ๋อ ผมแม่นเขาเอานะครับ บ่อยู่
แต่ว่ามิมอะสุดยอดเลย
ดูมิมดิ ดูมิมดู รังนี้บ่อยู่นะครับ แต่มิมนี่ยาบยาบยาบเลย
มาอยู่แล้วมันจะไปไหน มันเป็นอย่างที่เราคิดเลย ทางเดียวหน่อยวะโห
หมดแล้ว หังเดียวกับหังเดียว
ทางนั้นเหลือหมดเนาะ มีน้ำหมดเนาะ มันมีอยู่ดีนะต้องไปติดตาแท้ว้ายมีนะเว้ยนะ มีเห็นบ่ เห็นบ่ ตอนมืดดีละ
ถอดเนี้ย
โอ้จิ๋วคุบเลย
หมุนติ้ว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 เลยครับ
เห็นแล้ว
ตอดมือผมไหม อู้ กับบดึงอ่อยผมเถอะ
จากเดียว โอ้มีน้ำเหรอ
อู้เดี๋ยวพี่น้อง
มีน้ำเหรอ
เก็บ
ตรงนี้ก็มีเหรอ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
มีน้ำดิมีก็เอาเนาะ
เอาเนาะอันนี้เนาะ มันไกลมึงเลย
พร้อมเบิดแล้วผมอ่ะ บ่เอาแต่ถุงมา <laughs> อย่าวางของผมทิ้งไว้กันแล้วกัน ตัดหางมันก่อนเลย เดี๋ยวฟ้าเอาลงมาเถอะเด้อ ควันเบิดเถอะเลย
เดี๋ยว มันเอาเทีย
ต้นนี้ได้มิมนะครับผึ้งไม่อยู่นะครับ
โอ้ทางนี้ก็พูดไหนไอ้น้ำ
เอาหมดแหละเอา โอ้หายนะครับ เขี่ยอยู่เมื่อกี้นี่ตอด 4-5 แม่เลยไหมเต็มมือเลย เอาเทปอ่ะ ปูนครับ
มันกำมังพอได้โดนเลย
<laughs> เห็ดปัน เอาผึ้งนะครับ
มันเอา
มิมตอดอีกแล้วนะครับปานต้นนะครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ตอดตายเลยดิ กับโบพาดไว้ทางเทิงนั่นไว้ล่ะ
ใส่คิ้วเชียว
เฮ้ยจุดอีกไหม โอ้หายขนาดครับมิมครับ ใส่คิ้วดิ
ใส่คิ้ว
เข้าบ่
เก็บเข้าเดี๋ยว
<laughs> เนี่ยวางไว้ตรงนี้ เนี่ยทางเทิงนี่ โอ้เทว่ะ โอ้เทว่ะพี่น้อง โอ้เป็นของเล่นนะครับเนี่ย
เสร็จละมีเลย
โอ้ผมเอาให้ไปแล้ว
เอามาแล้ว
หิวกุ๊บเลยไหม
อืม
โอ้ควันใส่มันอีกไหม
อืม
โอ้หายขนาดครับมิมรังนี้ครับ บ่ธรรมดาเลย บึงครับ ดังไฟเอามิมแล้วเขี่ยดีๆเด้อ ไม่ป่าอ้อยเด้อ
นี่ไงนี่ไง
เอาเทป่ะ กระโดดกระเดียเถอะล่ะ ตอดมือโลดไหมพี่น้อง
นี่คือ
ตัดหางมันออก หายครับหายสุดๆเลย
กันไกล โอ้น้ำก็ดีครับ
ควันอีกเลยเด้อ
เต็มเลยอยู่ครับ
โอ้ตอดไหม ตอดมือผมอีกตัวหนึ่งไหม
เอายาวๆเนอะ
เมนครับ
โอ้หนักคักๆเลย
<laughs> ผมบอกแล้วมันหาย
โอ้แต่น้ำดีครับ
ควัน ควันควัน โอ้พอได้น้ำมิ้มอยู่นะครับ ไปแถมลูกค้าได้อยู่นะระยิบระยับนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าหายขนาดนะครับตอดแล้วตอดอีกนะครับ เดี๋ยวรังมัดไว้นะครับ
ตรวจบันยะบันยัง
รังเล็กนั่นเราก็จะเอานะครับเดี๋ยวไปดูอีกรังนะครับผึ้งนะครับเราไปเจอไว้ต่ำๆไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับรังนี้นะครับทำรังหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกัน บายพี่น้องถ้าไม่มีอาจจะจบนะครับโกโก้ ดูครับมัน คุมตอดผมนะครับเนี่ย โอ้เห็นหมดนะครับพี่น้องกลางจอนะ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  บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ ถอยก่อนครับ โอเคว่ะไป ผึ้งรังสองนี่บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ได้มีมานะครับรังน้อยนี่ก็โอ้งามนะครับเนี่ย
มีน้ำ
มีน้ำ
เอาไปเทียมครับ
ก็น้ำก็มีนะครับรอบนั้นบ่มีเอาไปแถมได้นะครับก็อย่าว่ากันครับต้องเอานะครับ ถ้าบ่เอาก็บ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูรังที่สามครับผึ้งนะครับ จะมีเหลือไหม เป็นผึ้งใหม่ที่มาเกาะต่ำๆนะครับวันนั้น ไปครับ
ไม่มีอะไรสมบูรณ์
รังสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ
แต่ผมมีอะไรนะไม่ได้เลยนะ
ก็เขามา ตัดมันไปเช็ดนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้น่าเสียดายนะครับอยู่ต่ำๆเลยครับนี่ครับ น่าจะไม่ได้อะไรด้วยนะครับโอ้ห่อไปที่ผึ้ง โอ้เก็บเอานี้น้ำเด่น
ไปเลย สอง
น่าเสียดายครับอยู่ต่ำๆนี่เลยครับนี่ครับพอมาแล้วเขามา ดันตรงนี้นะครับมันก็ต้องเจอครับผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับโอ้เซ็งเลยนะครับ
สองทางก็สองทาง
สามหังได้แค่หังเดียวนะครับมื้อนี้นะครับแต่ก็ได้หัวน้ำมิมอยู่หน่อยหนึ่งจึงใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับพรานต้นก็ TikTok นะครับติดตามให้ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ